พยายามหาจังหวะทางนี้ที่ไล่นะ สเปียวมาใส่นั่นดรอนเบเกอร์ โอ้ใช้นั่นเซนทรัลแฮมเมอร์ไปแล้วอาจจะโดนเฟิร์สปัดหรือเปล่าเว้ยฮะคิว ฮิลิซับ ปั๊มในเครื่องสุดท้ายผมแล้วนี่พุ่งออกไม่ทันแล้วทางด้านมาง้างพอดีฮะ ง้างไกลแปดเมตรครับ
Did you think it was yours?
Resonance ไปก็ถอยก่อนแล้วมาสลอส
Never refuse gold given.
โอ้โอ และซิมิครับผมจัดการเซซิโร่ฮะ เมตามอร์โฟซีนี่แหละ ไล่ยิงไล่คอสไปครับดิสเพลย์ออกมาก่อนอีกหนึ่งทีโซลาร์แกเดียนเนาะ คือออกอาคานิมายังไงก็ Impact สูงครับเพราะว่ามันฮิวให้เพื่อนได้เยอะมากนะ มันกึ่งจะเป็นออมิไนที่มีสตันแล้วก็บูได้ประมาณนี้ เซนฟินัมเบอร์ผมนี่ฮะ มันแบบพุ่งเข้าไปแล้วก็สตันได้เลยครับ ควงควงควงแล้วก็ตีฮะ มันกินกับอะไรก็อร่อยอะซิลิกเชนไปครับผม ควงตีไปครับจังหวะนี้แต่เขาเปิดเอ็กโซแล้วก็ดูดเลือดสู้ครับทางด้านโลของฝั่งแม็กครับช่วยกันตีครับ เปิดร่างเรดตบตบยับใส่แม็กอีกทีเดียว สาดเลือดมาผมด้วยนั่นอินเฟรสครับ แม็กไม่รอดฮะ สกอร์เป็นสามต่อสองครับ ด้านบนนี้ครับผมดึงผ่านเข้ามา ซี ที เอ็ม ซี เอ็ม แอล ครับเรียบร้อยฮะ
Never refuse
ไม่รอดครับ ซี ที เอ็ม ในอีกทีมหนึ่ง
In hindsight,
พยาบาลไปครับผมเปิดร่างเรดครับแล้วก็ถอยฮะ แจ็คกี้ทางหนีทีไล่ครับผม ฝั่งบนนี้มาสล็อตก็สอยทาวเวอร์ไปก่อนหน้านั้นด้วยฮะ เปิดโซล่ากาเดียนมาผมโป๊ะเข้าให้ครับ สตันกันไปใส่นิโก้ครับเรียบร้อยฮะ เจอเซเรสแฮมเมอร์อีกด้วยครับ สมมติมาก็เห็นนั่นแม็กเข้าไปฮะ ซิลิกเชนผมโซล่ากาเดียนไปเลยฮะ ก็ยังเป็นการดูดเลือดครับฟื้นไว้ก่อนครับจะฆ่าอะไรครับตอนนี้พยายามโถมสกิลก็ใส่ครับเรียบร้อยฮะ ใส่โกนไว้ครับผม ไปเอามายัดลงต่อครับไม่ได้เดินฮะไม่ได้เล่น เตรียมจะแกงครับฟิลิส โดนซาไปดีครับ แบบนั้นเปิดยังมาต่ออีกครั้งครับทางด้านของฝั่งนี้ไซโคนครับลงไปต่อสเปียวมา เป็นโซล่ากาเดียนเข้ามาเติมผมและไลซิเลอร์ครับเติมเลือดให้ทางด้านของเฟียเลสซิกีด้วยครับผมรอดไปได้ผมและแม็กตายผมโดนมาสล็อตฆ่าไปวิ่งเข้าบอร์เดอร์ ซี เอ็ม แอล ซี เอ็ม แอล ก็ไม่รอดฮะ
Pilot light.
ไหลต่อบอลที่บูเม่
Comforting
บูเม่ครับผมน่าจะเจอดิสเพลย์ลงกลางหรือเปล่าก็ไม่ต้องเอาคิวกวาดทางด้านของเซนเชียลแฮมเมอร์ลงไปฮะ เก้าต่อสี่ครับ เรมเนนมาไล่ได้นิโก้ต่อฮะ โดนผูกไปก่อนหนึ่งที น่าจะต้อง spear ทิ้งหรือเปล่าฮะมีไลออนครับ ใส่คนก็ตัดไว้แต่ก็เรมแมนตาครับผมแล้วค่อยซิลิเชนต่ออีกทีฮะ ไว้ได้ผมไลออนเฮกและอีเทอร์ดีครับ เต็มเต็มข้อผมไม่รอดฮะ เลเวลนำอยู่เจ็ดเลเวลครับ สามพันเก้าร้อยสามสิบสาม ล็อกไว้แล้วโซล่าการ์เดียน stun เลยครับไม่ได้เดินครับทางฝั่งโดแม็กฮะ ความเก่งคือโซล่าการ์เดียน stun ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็สตาร์เบเกอร์ stun ย้ำต่อส่วนนิโกตายแล้วโดนมาสล็อตฆ่าครับ ลงไปอาร์สตอลอีเทอร์ดึงมาย้ำต่อมาสล็อตครับพิวจะจัดครับโพกไปเรื่อยๆฮะ แจ็คกี้เปิดร่างเรเดินเข้าใส่เลยครับไม่สนใจตบใจโลไปก่อนแล้วกันครับแล้วก็ถอยกลับมาฮะ พอดาวดึงไว้กระโดดขึ้นตัวนั่นฟิเลสครับฟิเลสพาหนีฮะด้วยนั่นแรมแมน บี เค บี ไปแล้วครับนัสมีครับ เอาละฮะ ยังไงกับซิลิเชนผูกหนึ่งครับผมอีเทอร์ดึงหรือเปล่าทำการซันเดอร์ไปครับนัสมีตายครับเงินนำอยู่ เจ็ดเค ครับโมติเวตทัน เข้มจัดๆเลยครับแล้วตี tower top lane กันต่อฮะโมติเวช ครับเหมือนเมื่อวานแล้วที่โมติเวตครับ ทั้งสตอมทั้งเอมเบอร์ ตบยับไปครับ ใจโลคอปเตอร์ support อย่างเงี้ยนิ่มๆครับ ซี เอ็ม แอล เอาสวอตเฮกเปิดมาจังหวะนี้ครับเซนเชียลแฮมเมอร์ฮะ ควงคอนไปต่อครับนัสบีตายครับเรียบร้อยฮะ ไม่รอด อารีนาบัตสเปียวมา รอนเบเกอร์ผมฮะลงไปโซลการ์เดียนครับผมย้ำๆกันต่ออีกทีครับผมนิโกตายฮะ ตีบวกกันอีกแล้วครับล้วงนั่นใจโลคอปเตอร์ต่อใจโลคอปเตอร์เกมนี้ไม่ impact แล้ว กลายเป็นคอปเตอร์น้อยครับผม มาเป็นนั่น บี เค บี ครับ สเปียวมาครับผ่านกันไปจังหวะนี้ครับผมแล้วก็เสียด้านของเอจีครับอีเทอร์ดึงไปย้ำต่อครับใส่ ซี เอ็ม แอล ครับฟิงเกอร์เดชีดมานิโกนิโกไม่ตายผมอารีนาบัตยังไม่ได้จ่ายฮะตีเซนแม็กครับผมแม็กตอนนี้ค้ำให้เทเลเบตยิงครับ โดดขึ้นตัวครับทางด้านดรอนเบเกอร์ดรอนเบเกอร์ถอยไปก่อนฮะ ซิลิเชหนึ่งจับเราไว้และอีเทอร์ครับผมดักหน้าต่อเออร์สไปไปอารีนาบัตครอบมาไม่โดนใครครับผมและนี่ครับเปิด บี เค บี ไปแรมแมนพุ่งเข้าไปหาด้านนิโกะฮะแซบไปหนึ่งทีผมนิโกะตายผมเฟเลครับรอดออกไปได้แล้วเทอร์เจโรคอปเตอร์ครับไม่รอดเหมือนกันฮะ ซี เอ็ม แอล และซิมียิงกระโดของฝั่งไลซิเลอร์ไม่เข้าเลยฮะ ต่อไปจะเออร์สไปหรือเปล่าอีเทอร์ดึงเทเลเบตมาได้สวยเข้ามาสล็อตสตาร์เดอร์สไปไม่ทันครับเซตซีโร่ครับจังหวะช้าไปนิดเดียวครับซันเดอร์ครับแม็กไปก่อนแล้วแม็กเป็นฝ่ายที่ต้องตายแทนฮะ แม็กถอยกลับไม่ได้ครับ save ชีวิตตัวเองเอาไว้ครับผมทางด้านของฝั่งเทเลเบตครับคือบ้านหนึ่งกันต่อฮะทีมโพลาริส เอ็ม จี ทรัสครับผมไม่สนใจครับผมตีบาแรกต่อเลยแล้วกันครับ เขาตายไปสามนะไม่มี buyback มานาเทรดครับผมคีลูชั่นของ จี บี ไหมฮะ คอนมาวางพื้นไฟครับผม ใช้ร่างเรดตบบาแรกตรงกลางแตกแล้วก็แยกย้ายก็คุ้มเลยครับโมติเวต เงินห่างไปเป็น สิบแปดเค ครับใน play นี้ เปิดมาโซล่าการเดียนครับผมจังหวะนี้ครับฮิวครับให้ไลออน ไลออนบอกว่าฮิวหน่อยครับฮิวฮิวแบบเต็มที่ครับผมฮิวไม่ไหวครับเทเลเบตยิงตายไปฮะแต่ก็สามารถจัดการที่กบไปได้ผมแล้วตอนนี้ก็ถอยได้หรือเปล่าครับคิวครับไม่รอดผมมี buyback อยู่ครับเติมไฟครับผมวาร์ปอินลงเรื่องของเอาพ้นนั่นเองครับส่วน ซี เอ็ม แอล ตายฮะโดนไซเลนมาครับผมตุ๊กตาไปไว้ก่อนแล้วหนีไม่พ้นครับทางด้านบาสลอนครับทีเด็ดแล้วตุ๊กตาของนั่นกลิมโซครับแต่ตอนนี้ครับเปียเลสก็จัดการนิโกะไปอีกครั้งครับ ได้แบ็กไปนั่นเองฮะ สามต่อสามว่าตอนนี้ ชีบีไหมครับ บี เค บี จ่ายไปแล้วด้วยครับเมตามอฟก็ กำลังจะหมดนะฮะ ด้าน ล่างกันไปครับ
Radiant structures are fortified.
เจ้าครีป เอ๋ย
Jax thinks Radiant's bottom tower's about to fall.
เจ้าอีลู ชันเนี่ย มีซึ่งเกิดมาอารีนาบัตเปิดเซนแจ็คกี้ครับแจ็คกี้ก็เปิดร่างเรททะลุอารีนาไปได้ครับแล้วตอนนี้ บี เค บี เปิดไว้ก่อนครับแม็กแอสโซเซฟถอยออกมาโซบลายก็คือกันไว้แจ็คกี้ครับ ดูดเลือดดูดเลือดครับผมเอจิจะเสียหรือเปล่าพยายามจะถอยครับผมโดดขึ้นมาสล็อตก่อนครับนี่ก็เรมนั้นตัดแนวหลังกันไปแล้วใส่กดโซล่าการเดียนมาเผาละลายหมดครับทางด้านของฝั่งใจโลก็ไม่รอดครับและนี่ครับต่อด้วยมุมมี่ครับจีจีคอครับผมไม่ไหวจะเคลียร์ฮะ จบกันไปครับผมจบกันไปเป็นโมติเวตชนะไปในเกมแรกครับสามสิบสี่นาทีเกมเร็ว
Radiant
Motivate Rush Gaming Victory น่าจะไม่ปล่อยหัวสิงโตให้เล่นสีวิ่งไง เอ็ม จี ถ้าจะกำราให้อยู่หมัดหรือเปล่า จานคิวครับโยกไปเล่นทางด้านของไลออนนะ ส่วนฝั่งตัวของเอ่อ โอริสก็มีแม็กนะใช้นั่นเอมเบอร์เดินเกมฮะ ดูว่าจะดีหัวหรือเปล่าฮะ แต่ตีตายหรือเปล่าก็ไม่รู้บัตรไรครับขั้นไว้ก่อนฮะด้านโอโพลิสแยกย้ายครับ ไม่สามารถที่จะ ขยับขยื่นนะครับ
At last, Jax.
อีเทอร์หนึ่งกันไปฮะ
Final battle begins.
ด้านนี้ก็ first blood มาก่อนครับอีเทอร์ดึงได้ดีฮะ เรียบร้อย เดสไปอยู่ไว้แล้วก็บัตรไรครับผมเซอร์นันบูมี่จัดการเซซิโร่ไปแล้วด้านตัวของฝั่ง ฮะ ซี เอ็มแอล
I'll never bow.
ก็เรียบร้อยเหมือนกันฮะ สกอร์เป็นสองต่อหนึ่งครับ เฟรมการครับผมบทบทใส่เฟียเลสไว้ก่อน ได้คลีไปสิบเอ็ดตัวทางด้านเฟียเลสครับ แต่บล็อก damage ได้เยอะมากชิลคลาส นี่เอามาสองนี่คือตัวละสิบหกนะ เดี๋ยวจะจัดครับผมส่วนคิวจัดการนัสมีไปแล้วอุ้ย เป็น combo stun แล้วก็บัตรไรฮะ หยาบจัดครับผม สแนนครับผม เฮาส์ สารมาแจ็คกี้ผมบัฟโลขึ้นมาทางด้านอัลโฟติกชิล ดิวแคลสไปสวอตเข้าครับผมทางด้านเซซิโร่เรียบร้อยฮะ ด้านหนึ่งนี้ผมมาสล็อตผมจัดการ ซี เอ็ม แอล ฮะ ออกกันเวทมาพอรู้อยู่แล้วว่าจะไฟชน damage เวทครับค่อนข้าง หนักพอควรจากตัวของไฟเรมนั้นนะ โรลิงชันเดอร์ ยังไม่มีฮะ อีเทอร์ดึงเข้าไปครับผมแล้วโยกลบแอโร่มาย้ำต่อครับเฮกเปิดมาใส่ด้านเอมเบอร์ครับ
Is Dire going to
แรมนั้นโดดออกไปได้ผม
middle?
ฝั่งนี้อาร์เซนอลสเต็ปคูดาวไปฮะ
ทีไอสุดเจ๊เหลืองสิงโตถ้าไม่แบนก็อีห่าอิมบ้าจัดจัดน่าจะเป็นเวทีแจ้งเกิดเจ๊แกเลย
ด้านตัวของ ฝั่งบูมี่โดนเอิร์ธสไปต่ออีกทีแล้วคอดาวมาแล้วครับแจ็คกี้ฮะ เก็บแคมป์สแต็กรอจังหวะนี้ครับแจ็คกี้จัดการบูมี่ไปที่เรียบร้อยฮะ เซนเชนจับล็อกครับโรลลิ่งเดอร์ชนครับ อัดไปใส่ครับรัวๆทางด้านตัวของฝั่งเฟเลสเฟเลสเรียบร้อยฮะ
This only delays
สกอร์เป็นห้าต่อสามครับ
Is Dire going to let that middle tower?
อีเทอร์ครับ
Dire just
ดึงกันต่ออีกทีครับลีสแนนเปิดผ่านไปฮะ ใส่หนักที่แม็กครับผมเรียบร้อยตบเฟเลสย้ำต่อเฟเลสพยายามจะหนีหนีไม่พ้นครับ แต่ว่าก็มีไซโคนตัดครับคนละสเต็ปเลยหรือเปล่าให้แอโร่ไปโดนแต่ตามย้ำ damage ได้ครับเพราะ mana หมดแล้วครับเฟเลส เอ็กเปิดไปฟิงเกอร์ย้ำต่อปัดไร้ระเบิดมาโจมิเนตี้ครับขอด้านมาสล็อตครับ damage เพียวเข้าเต็มแล้วปัดไรครับ
Ooh, Dire's middle tower didn't last long.
ไม่ได้อัพจาก ด้านตัวของฝั่งบัตเรดด้วยซ้ำเลยฮะ เป็น เอ็กเปิดมาจากนี้อีเทอร์ดึงไปครับเอิร์ธสไปย้ำต่ออีกทีครับละลายใส่เนอร์นิโก้ฮะ เกมแก๊งของ เอ็ม จี ทัชก็จบมา lane phase ดีครับ lane phase แข็งๆฮะ ซึ่งนั่นเจโรก็จะเป็นสตานิกต่อเลยฮะคือสตานิกมันคุ้มตรงที่ได้ max เลือดนะฮะ การบิลริเวอร์มาครับผม แล้วตัวไอ้สตานิกเนี่ย มันไม่ต้องใช้ mana cooldown แค่ยี่สิบห้าวิเองฮะ ซึ่งต้นเกมนี่หนักหนาจะจัดครับเอาใจโลลงยากนะฮะเลือด สองพันครับตอนนี้ เซนิเชนล็อกไว้ครับ แอโร่เปิดมาโยกลงไปก่อนเซตซีโร่ครับ รีไซเลนไปฝั่งนี้ไซโคเซครับอีเทอร์ดึงครับ ชุดใหญ่จัดเต็มแต่โรลลิ่งทันเดอร์ครับสะดุดจังหวะไว้ได้หมดโดนทางด้านโดของริสแนนไม่ตายฮะ พอดาวครับลงมาเดินไปสองต่อหนึ่งทีครับผมวิ่งเข้าดูเซนแจ็คกี้ครับช่วยคุณอาหารครับทางด้านเซซิโร่มาปั๊มโล่ให้ฮะก็ยืนไม่ไหวครับผมด้วยโปรเพต้องถอยก่อนครับส่วนแม็กก็ตายครับจนได้โดนจานคิวฆ่าไปฮะฟิงเกอร์ออฟเดธ จับตายได้ดีฮะ โรลลิ่งทันเดอร์มาอีกแล้วผม และนี่ไกลต่อโรลลิ่งเดอร์ชนไปครับใส่ด้านบัตรสล็อตบีเคบีเปิดไว้ก่อนครับส่วนเซนซิโร่ก็ถอยครับแอสเซลเซปปาดผ่านหลังไปใส่ด้านบูมี่บูมี่ไม่รอดอยู่ที่สตาร์ซอมอย่างเรสเซนฟิเลสฟิเลสถอยมาเหมือนกันฮะ
You think it's
พอดาวไล่ไปครับแจ็คกี้จังหวะนี้ครับ
works?
double damage ครับแจ็คกี้ ยังไงครับใส่โคนขึ้นตัดไปแล้วอีเทอร์ดึงมาครับผมฟิงเกอร์เดนอัดเข้าไปตัวระเบิดเลยครับ เอ้าโลชานกระทืบแล้วนิโกะตายฮะ เข้าเอาเอจิซาวิมอทอมาได้ผมท่านแจ็คกี้ฮะ อิมโมทัลจี ด้านนี้ก็ตบใส่เซนซิโร่ไปเปิดอันตีครับ บอลลูท้าผมว้ากับก่อนส่วนแจ็คกี้ครับยืนยิงแล้วสตานิก ไซโคนขึ้นตัดไปครับ ยังมีออโต้ไซกันเนอร์ยิงช่วยผมแล้วลุมแจ็คกี้ไปแจ็คกี้เสียจิต ใช่ครับปัดไรขั้นเลยหรือเปล่าเลยครับ ทางด้านนี้ไซโคนขึ้นตัดย้ำต่อปัดไรระเบิดมาผมโยกลงไปก่อนที่ก่อนโดนยิงคีไปคีมาส่งพอดีครับที่แจ็คกี้ผม damage พุ่งมาสุดเลยครับยิงกวาดกวาดเย้าต่อต้องแรมนั้นหนีไปก่อนครับส่วนด้าน ซี เอ็ม แอล ครับละลายไปฮะอีเทอร์ดึงไม่ถึงครับติดทางด้านของร่างเรด แรมนั้นมาจังหวะนี้เอาติดบัตรไรผมโดดไม่ได้ครับฟิงเกิลเดสใส่ไปเลยแล้วกันครับเขียว ฉีดมาแบบคมๆฮะ โอ้โห เมื่อกี้ damage ยังแบบยืนยืนแบบค่อยๆตัดตอดไปฮะแต่พอขี้มาส่งครับในช่วงหลัง รี damage ไปเก้าสามครับแตกสามก็ตอนนี้โพลาริสแลกกับเอจิสหนึ่งอันไม่คุ้มแล้วฮะโพลาริส
Dire's bottom tower is under
วิ่งมาจังหวะนี้ครับยิวอันลงไปฮะ ด้านนี้ครับรีเลือดให้ก่อนฮะ รับเชอร์ครับลากไปเลยฮะฝั่งทางด้านโรของ ซี เอ็ม แอล เรียบร้อยฮะ โดนแจ็คกี้จัดการครับ บิงมาเฮกอีกแล้วครับ โดนไซเลนกลับคืนมาด้วยครับไลออนครับจ่าย skill ไม่ได้ บี เค บี เปิดมาโดนนั่นบัตรสล็อตครับไขต่อเนี่ยครับติด stun ไปฮะแจ็คกี้จัดการนิโกไปเหมือนกันใจโรคอปเตอร์แอสซอลเซปาดไปแล้วก็รีสเนนเปิดเยอะมาต่ออีกทีฮะ แอโร่ไปโดนเต็มข้อบอกที่ด้านของฝั่งไลออนไลออนเจอโรลลิ่งเทอร์ครับยับยับไปครับพาวเวอร์ยิงตายฮะ แต่ได้ตัวของฝั่งโพลาริสก็เสียไปสามครับ เอมเบอร์เดดโพเพนแล้วก็แปงโก แอสซอลและอีเทอร์คืนไปหรือเปล่าเองครับเอ็กเปิดมาจังหวะนี้ครับแอสซอลเซเปิดไป ไลซิลเลอร์ไม่ได้เล่นอีกแล้วครับโอ้โห แล้วไหลเลยหรือเปล่าจังหวะนี้โดนยิงลูกโป่งระเบิดนะบอกไว้ก่อนครับใจโรคอปเตอร์ยิงแรงจัดฮะ โรลลิ่งเดอร์ตัดคลิปไปครับชิลคลาสสวนมาเข้าไปโดนโปรยดันมาเยอะต่อฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
แล้วก็เออร์สไปครับ เพราะแรงจัดครับทาเลนบวก damage หกสิบนะฮะ
Dire's bottom.
ซื้อเกิดมาครับทางด้านแฟงโกฮะแต่ใจโรค้ำไว้อยู่ครับ
I shall look to their bottom barracks.
กระสุนสาดไปนี่เข้าใกล้ไม่ได้ฮะแฟรงค์แคนนอน เหมือนจะมีเครื่องผมนะทั้งนั้นโซลาเครสครับผมแล้วก็ตัวของเนี่ยฮะ อัฟติกชิล
Dire's bottom barracks are under attack.
บาแหลกแตกครับด้านล่างฮะ ใจโรครับลุยต่อตี
Bottom barracks has fallen.
tower ครับ
Pretty soon this place will be swarming with creeps.
ดูฮะ buff โซลาเครสเองครับผมยืน tower สบายครับ รัวจัดๆครับผม แอโร่เต็มข้อผมก็ยังมีฮิวฮะ
Tower has fallen.
ได้เรื่อยๆครับ แซบลงมาจังหวะนี้ครับ เอ็กเปิดไป stun ย้ำมาต่อไม่ได้เดินครับทางด้านของฝั่งแม็กฮะ
I alone
Dire.
เอมเบอร์สเปนครับเจอไลออนครับ combo ของด้านบาซิเกอร์อีกแล้ว ก็เป็นทางด้านของฝั่ง mega creep เรียบร้อยฮะ เอ็ม จี ช็อตเข้มจริงๆครับวันนี้
The Radiant now have mega.
มีการซื้อเกิดมาผมจากทางฝั่งแม็กนั่นเองฮะ แซบไปหนึ่งครั้งครับผม การนี้ไงผมตี tower หน่อยหรือเปล่าเว้ยฮะ แตก ไปผม tier สี่ฮะ แล้วนี้เรมแนนอัดแนวหลังมา บี เค บี เปิดไว้ผมแล้วก็เรมแนนย่อมต่อตีเซนติคิวหรือเปล่าเว้ยฮะ จานเกียวเจอซิลิเชนแล้วก็ซาซอมอย่างไรคิวใต้ผมซึ่งเกิดได้ครับฝั่งนี้คอดาวผมกวาดกระสุนยาวผมไม่มีใครทำอะไรตัวของใจโลคอเตอร์ได้แล้วก็จบเกมมันไป จี จี คอโพลดิสพ่ายในเรื่อง เอ็ม จี ทัดไป ศูนย์สอง ครับ สองเกมไม่มีเกมสาม เอ็ม จี ทัดได้ไปต่อฮะเจอกับทางด้านทีม เอส เอ็ม จี ครับ ส่วนบูมรออยู่ในรอบชิงฮะ Ultimate Trust Gaming Victory เฉยเลยเฉยเลยนะ เดือดตรานจริงๆครับ พรุ่งนี้จะแข่ง บ่ายสองอ๋อพรุ่งนี้รอบชิงเลยเนี่ยเริ่มบ่ายสองแล้วก็ ห้าโมงเย็นนะครับ ถ้าเจอกับ เอส เอ็ม